สำหรับหมอลำเสียงวิหคค่ะปิดฤดูกาลเป็นที่เรียบร้อยของค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะ ล่าสุดค่ะบอสนกพงศกรค่ะออกมาโพสต์แบบนี้ค่ะ หลังจากที่ทำการแสดงเสร็จสิ้นค่ะ บอสนกบอกว่า ดีใจนำทีมศิลปินเด้ เดินไปเต้นใดก็เห็นมาลัยแขวนอยู่ทุกเต็นท์ ได้แทบทุกคนบางคน สี่แสนห้าแสนก็มี นี่คือความภาคภูมิใจของหัวหน้า ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ฮักแพงและเมตตาน้องๆนะครับ ยิ้มแก้มแตกแล้วมือนี้ว่าสั่นค่ะ อันนี้คือผู้นำองค์กรได้ออกมาโพสต์นะคะ เพราะว่า ความภาคภูมิใจของหัวหน้า ค่ะ เมื่อเห็นน้องๆในทีมในวงของเจ้าของได้รับความเมตตาได้รับการ support จาก เอฟ ซี นะคะ มันก็เป็นความภาคภูมิใจของเพิ่นและเพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์แบบนี้ค่ะ เฮาจะมาเว้าถึง หมอลำเสียงวิหคนะคะ จากวันเปิดฤดูกาลของปีที่สี่จนมาถึงมือนี้เป็นวันปิดฤดูกาลของค่ำคืนที่ผ่านมานะคะพี่น้องคะ เสียงวิหคเป็นหมอลำที่ พบเจอกับ เหตุการณ์ มากมายพี่น้อง ลองคำนวณลองคิดย้อนหลังไปเบิ่งค่ะพี่น้องคะว่าหมอลำเสียงวิหคพบเจออะไรมาบ้าง จากวันเปิดฤดูกาลจนถึงมือนี้พี่น้องจำได้คร่าวๆก็คือเยอะมากสำหรับ เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นบ่ว่าสิเรื่องร้ายเรื่องดี ที่แน่ๆแล้วก็เป็น กระแสมาตลอดนั่นก็คือกระแสดราม่า เป็นหมอลำที่ พบเจอกับกระแสดราม่ามากที่สุด สำหรับหมอลำเสียงวิหคพี่น้อง ด้วยความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ เสียงวิหคยืน มาถึงจุดนี้ได้ อุปสรรคอะไรก็ช่างกระแสดราม่ามากมายหลายอย่าง แต่เสียงวิหค มาถึงจุดนี้ได้เพราะผู้ชายคนนี้จริงๆค่ะ เพราะว่าบอสนกพงศกรนะคะ ผู้นำองค์กรของหมอลำเสียงวิหค ชนะทุกอย่างมาด้วยความนิ่ง นี่คือความรู้สึกของยายเองแล้วก็เป็นความรู้สึกส่วนตัว นำค่ะพี่น้องว่าบอสนกพงศกรพบเจออะไรมามาก แต่ใส่ความนิ่งใส่สติปัญญาแก้ไขเหตุการณ์ต่างๆ แล้วก็ผ่านพ้นมาได้ พี่น้องเว้าคือว่าคือกันบ่มีความคิดเห็นคือกันบ่ค่ะว่าบอสนกพงศกร ไม่ว่าจะเจอกับอุปสรรคดราม่าอะไรต่างๆ เพิ่นสินิ่งอย่างเดียวพี่น้อง นิ่งแล้วก็ใส่สติปัญญาแก้ไขสถานการณ์เหตุการณ์ต่างๆ ค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ยายสิทธิ์ว่าเพิ่นมาฮอดจุดนี้ได้ด้วยพลังบุญ บอสนกพงศกร เพิ่นเป็นคนมักทำบุญ มักทำบุญอานิสงส์ผลบุญซอยเกื้อกูลให้เพิ่นอ่ายืนหยัดอยู่ได้ อันนี้คือความเชื่อส่วนตัวนะคะพี่น้อง แล้วพี่น้องมีความคิดเห็นแบบใดว่า ตั้งแต่เปิดฤดูกาลปีที่สี่ยันถึงการปิดฤดูกาลพบเจออะไรมากมายเหลือเกินสำหรับหมอลำเสียงวิหก แต่เหตุการณ์หมู่นั้นบ่สามารถสิมาทำลายหรือทำลายพ่อจ๋าพงศกรได้ค่ะ เพราะว่าความดีที่เพิ่นได้สร้างมันเกื้อกูลเพิ่น อันนี้เป็นความคิดหรือว่าเฮาประมวลภาพเบิ่งน่ะพี่น้องย้ายบ่หมดสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในฤดูกาลฤดูกาลหนึ่งนี่ แต่เพิ่นก็แก้ไขสถานการณ์มาได้ทุกอย่างค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะสำหรับเสียงวิหกนะคะสำหรับพ่อจ๋าพงศกรของหลายๆคนค่ะ แล้วมี เอฟ ซี คนที่ฮักบอสนกนี่พี่น้อง รักบอสนกสิบกว่าปีที่เพิ่นติดตามมาตลอดติดตามนำ support หมอลำเสียงวิหกมีหลายคนแห้งพี่น้องค่ะ อย่างเช่นนะคะบอสนกพงศกรก็ได้มาคอมเมนต์นะคะ บอกว่านี่คือมาลัยส่วนหนึ่งของทุกคนตอนเต้ยลาไม่รวมตอนแสดงนะครับ สุดมาก โอ้โหพี่น้อง แต่ละคนคือเงินเพียงนั้นเลยพี่น้อง เยอะมาก เสียงวิหกคือสุดปังอะค่ะ พี่น้องขาเบิงได้เลยค่ะ แล้วก็มีแม่ต๊อกสายไหมแฟนเพจ อันนี้คือผู้ที่ติดตามหมอลำเสียงวิหกของเฮามาสิบกว่าปีแล้วค่ะ แม่ต๊อกสายไหมแฟนเพจนี่นะคะ คือเรื่องเล่าทุกอย่างเพิ่นแทบสิฮู้หมดทุกอย่างค่ะ เพิ่นก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นแบบนี้ เพิ่นบอกว่า ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอให้เฮงๆปังๆทุกคนค่ะ ขอให้ลูกนก พงศกรได้มาลัยเป็นล้านๆนะคะประสานความอวยพรของแม่ต๊อกสายไหมนะคะ ค่ะ แล้วก็สุดยอดมากครับทุกคน พ่อจ๋ากะหมานนะคะวสันพี่น้องสะออนเนาะวสันมันหมานปังๆตลอดไปครับ พี่น้องขามีแต่คนเขามาแสดงความยินดีครอบครัวเสียงวิหก ปังๆทุกคนเด้อจ้าวสันพี่น้อง ดีใจกับทุกคนด้วยนะคะ ขอให้เสียงวิหกเฮงเฮงปังปังๆเลยค่ะลูก เจอกันที่ฤดูกาลปีที่ห้าวสันพี่น้องค่ะ ค่ะ ดีใจกับทุกคนจ้า ขอให้ปีที่ห้าปังต่อไปอีกนะคะ เสียงวิหก พงศกรแอนย่านุวสันพี่น้อง ค่ะโอ้ เอฟ ซี หลายแฮงพี่น้องสำหรับหมอลำเสียงวิหคค่ะ ยืนหยัดอยู่ได้ด้วยความดีงาม ยืนหยัดอยู่ได้ด้วยผลงานอีหลีค่ะ ศิลปินแต่ละคนของเสียงวิหคคือเพิ่น คัดกรองยิ่งปีนี้พี่น้องคะ ก่อนปิดฤดูกาลมีการออดิชั่น รับศิลปินน้องใหม่เข้ามาสังกัดหมอลำเสียงวิหคค่ะ ถือได้ว่า เตรียมการ สำหรับความปังความเปะปังในฤดูกาลปีที่ห้ารอติดตามพี่น้องว่าหมอลำเสียงวิหคของเฮาบ่มีแผ่วแน่นอนค่ะ ความปังความดังของเสียงวิหคใจบอสนกพงศกรบอสนุด้วยนะคะ เพราะว่าเพิ่นเป็นจอมลงทุนและเพิ่นเป็นการที่เป็นคนที่ชอบ อีหยังที่อลังการนะพี่น้อง โชว์อลังการจังซี่พี่น้องเป็นอีหยังที่ชอบความอลังการนะพี่น้อง การลงทุนบ่ต้องห่วงค่ะพี่น้อง ใจรักซะอย่างลงทุนแต่ละปีนี่คือสิบขึ้นเลยค่ะพี่น้องสิบล้านขึ้นเลยของแต่ละฤดูกาลของหมอลำแต่ละวงคือลงทุนเยอะมากพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะสำหรับมื้อนี้ เฮานำความภาคภูมิใจของหมอลำเสียงวิหคหัวหน้านกหัวหน้านุที่เพิ่นนำพาศิลปิน วงเสียงวิหคมาถึง งานปิดฤดูกาลของค่ำคืนที่ผ่านมานะคะ ถือได้ว่าน้องๆทุกคนค่ะ ได้รับมาลัยล้นข้อเลยค่ะ เป็นความภาคภูมิใจของอ่าลูกทีมแล้วก็หัวหน้าทีมนำนะคะ ที่มีคนเมตตา มีคนคอย support ได้หลายขนาดนี้ค่ะ ค่ะก็ขอให้หมอลำเสียงวิหคนะคะค่ะสุผู้สุคนค่ะ เฮ่งเฮ่งปังปังพบเจอกันใหม่ในฤดูกาลปีที่ห้าค่ะ รอติดตามเสียงวิหครับรองปังแน่นอนค่ะสำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ